เคยรู้สึกไหมว่าทำไมชีวิตเราต้องเจ็บปวดขนาดนี้ บางคนร้องไห้ทุกคืน แต่พรุ่งนี้ก็ยังต้องลุกขึ้น บางคนทำดีแค่ไหนก็ยังถูกเหยียด ถูกด่า ถูกทำร้าย บางคนพยายามเท่าไหร่ก็ยังไม่พอ ยังไม่มีเงิน ยังไม่ประสบความสำเร็จ และในช่วงเวลานั้น หัวใจเราเหมือนโดนกดทับ เรารู้สึกว่าเราล้มเหลว เราเชื่อว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันคือกรรม หรือคำสาป แต่บางครั้งน้ำตาที่ไหลไม่ได้แปลว่าเราพ่ายแพ้ มันคือบทเรียนที่ฟ้ากำลังให้เราเติบโต ใช่ ความเจ็บปวดมันจริง มันหนัก แต่คุณรู้ไหม คนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก หลายคนเคยถูกเหยียด เคยจน เคยถูกทอดทิ้ง แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขาไม่เคยทำคือ ไม่ยอมแพ้ น้ำตาของคุณวันนี้คือปุ๋ยของวันพรุ่งนี้ คุณอาจจะเหนื่อยมาก แต่ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีทาง ทุกการอดทน ทุกการลุกขึ้น ทั้งที่หัวใจแทบจะพัง คือการเดินหน้าทีละก้าว สู่ชีวิตที่มั่นคงในอนาคต อย่ามองว่าตัวเองไม่มีค่า อย่าคิดว่าเพราะคุณจน คุณไม่มีสิทธิ์จะรวย คนที่มีศรัทธา คนที่ทำดีแม้จะถูกทำร้าย คือคนที่ฟ้ารอจะยกย่องในเวลาที่เหมาะสม จงเชื่อเถอะว่าฟ้ายุติธรรมเสมอ สิ่งดีๆ จะไม่หนีจากคนที่พยายามและมีหัวใจที่แท้จริง แม้วันนี้คุณจะไม่มีเงิน แต่คุณยังมีมือ มีหัวใจ และมีพลังศรัทธา รีบใช้ความเจ็บปวดเป็นแรง หยุดโทษโชคชะตา แล้วลงมือเปลี่ยนชีวิต เพราะโอกาสมักมาในรูปแบบของปัญหา และความเจ็บปวดมักพาเราไปเจอกับของขวัญที่ยิ่งใหญ่ จงเชื่อว่าคุณจะรวยได้ คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณจะมีริสกีที่ไม่ขาด และคุณจะมีความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ลุกขึ้น เช็ดน้ำตา แล้วเดินต่อไปด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ติดตามแรงบันดาลใจดีๆ ได้ที่ช่อง Hayat Zamzam อย่าลืมกดไลก์ คอมเมนต์ แชร์ และ Subscribe เพื่อไม่พลาดกำลังใจใหม่ๆ ที่จะมาเติมหัวใจคุณ